ชมทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาอยู่กับช่อง Fox game ค่ะเมียวและในวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแบบที่ชื่อว่าติดเกาะกันนะคะก็อัปเดตใหม่เป็นลาบูบูนะคะก็ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะถ้ากดแล้วไปกันเลย ก็คือแบบเวอร์สนุกนะคะมันสนุกนะเนี่ย แบบติดเกาะก็เราก็ยังไม่เคยเล่นนะคะ ติดเกาะก็ยังไม่เคยเล่นแล้วก็คือตำรวจเขาจะวิ่งไล่เราทำไม ก็วิ่งเกิน โอเค go go ตอนนี้เราก็กำลังขโมยลาบูบูอยู่นะคะ ขโมยลาบูลาบูลาบูบูชาวสวนนะคะ นี่น่ารักมากเลยนะคะทำเหมือนมาก เอื้อ เดี๋ยวคือไม่มีตำรวจเหรอ เดี๋ยวนะคะไม่มีตำรวจเหรอ ไม่มีตำรวจเหรอ เราต้องเอาไปไหนอะคะเราต้องเอาลาบูบูไว้ไหนก่อน เราต้องเอาลาบูบูไว้ไหนก่อน ผู้ ว้าย ติดลิขสิทธิ์แน่เลย เดี๋ยว เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่แน่ใจว่าในกล้องมันได้ยินหรือเปล่านะคะ ลาบูลาบูเดี๋ยวเราลองไปเป็นตำรวจบ้างนะคะ อยากเป็นตำรวจบ้าง สมัครการ์ด สมัครการ์ด สมัครการ์ดนะคะ อยากเป็นการ์ดแหละ ก็คือมัน reset ได้อย่างเดียวเหรอ โอเคเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเขาจะมีเวลาปล่อยนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเป็น คนเฝ้าประตูกันนะคะ เดี๋ยวขี้ก่อน <laughs> ก็ตอนนี้เวลาเหลือ เดี๋ยวเราจะลอง reset นะคะ โอเค เอ้า ก็เดี๋ยวรอเวลาไป นะคะ ลาบูบูเขาน่ารักนะคะทุกคนเหมือนจริงมากๆ เหลืออีกโอเคแล้วใกล้ได้ปล่อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ปล่อยแล้ว โอเคได้ปล่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่คุกกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปสมัครการ์ด นะคะ สมัครการ์ดก็การ์ดอยู่นั่นนะคะ เอาแล้วเป็นการ์ดยังไงอะ เป็นการ์ดยังไง เดี๋ยวนะคะทุกคนมันเป็นการ์ดยังไง คือกดแล้วก็มันไม่ได้อะไรเลยนะคะ จับโจรขโมยลาบูบู วิน่ารักนะคะ น่ารักเลยแหละ นะคะทุกคน แล้วคือตำรวจห้ามจับห้ามขโมย แต่ว่าตอนนี้เราขโมย เฮ้ยลาบูบูน่ารักตัวนี้ ตัวจีมันน่ารัก ตัวจี ตัวจีน่ารัก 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 เดี๋ยวเราต้องรีบหนีนะคะ ตอนนี้เราต้องรีบหนี ไม่แน่ใจว่าคนนั้นใช่ เป็นโจรอ้าอ้าอ้า อ้า ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องระแวง ก็เดี๋ยววันนี้ก็เล่นแค่นี้แล้วกันนะคะ ก็ก่อนที่จะไป ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ บ๊ายบาย